เที่ยวบึงกาฬดินแดนพญานาค อีกหนึ่งจังหวัดที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามไม่เหมือนใคร โดย landscape ที่สวยแปลกและ unseen ทำให้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดมากมาย ทั้งหินสามวาฬแห่งป่าภูสิงห์ น้ำตกกินรี บึงโขงหลง ถ้ำนาคา และภูทอก แต่ที่ที่เราจะพาไปรู้จักกันอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือน้ำตกถ้ำพระ อันซีนบึงกาฬที่ห้ามพลาดเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนหรือปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ แต่ถ้าหากมาในช่วงฤดูแล้งก็คือเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนเนี่ยก็จะมีน้ำน้อยหน่อย แต่ยังพอเล่นได้สนุกสนานค่ะ น้ำตกถ้ำพระตั้งอยู่ในบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว บ้านถ้ำพระตำบลโศกก่ำเป็นน้ำตกหินทราย 3 ชั้น ไฮไลท์คือสไลเดอร์ธรรมชาติที่ช่วงไหนน้ำเยอะเนี่ยเล่นสนุกมากๆ ได้ feel สวนน้ำกลางธรรมชาติเลยล่ะค่ะ อีกทั้งที่นี่ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะมาก ได้ทั้งภาพถ่ายเท่ๆ และภาพสุดประทับใจกลับไปแน่นอน ในส่วนของการเดินทางไปน้ำตกถ้ำพระเนี่ยจะต้องนั่งเรือเข้าไปตามลำคลองประมาณ 10 นาที ค่าเรือก็คนละ 50 บาทค่ะ จากนั้นก็เดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ 500 เมตร ก็จะถึงยังตัวน้ำตกค่ะ ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬแนะนำแวะไปเที่ยวที่น้ำตกถ้ำพระ มาสัมผัสอีกหนึ่ง unseen ธรรมชาติของจังหวัดบึงกาฬกันนะคะ รับรองว่าควรค่าแก่การมาเที่ยวชมมากๆเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ